สวัสดีครับจากเพจ อะโวคาโด้ ทูโฮม นะครับวันนี้เราจะมานำเสนอวิธีการหาค่า diameter นะครับ ค่า diameter คืออะไรนะครับค่า diameter คือการหาค่าผลแห้งนะครับค่าเนื้อของผลนะครับแต่ว่าเป็นเนื้อล้วนๆนะครับว่ามีปริมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ดูทำไมดูเพื่ออะไรนะครับเราดูเพื่อที่ว่าในผลอะโวคาโดเนี่ยส่วนมากจะมีน้ำอยู่นะครับเปอร์เซ็นต์ของน้ำนะครับแล้วเราจะมาดูเปอร์เซ็นต์ของผลแห้งเพื่อที่จะหา ค่าความแก่นะครับหรือเปอร์เซ็นต์ของการสุกของผลนะครับหลักการนี้ใช้ในทุเรียนนะครับแล้วเราก็นำมาใช้ใน อะโวคาโดนะครับซึ่งเวลาเราจะเก็บเกี่ยวเนี่ยเราบางคนไม่มั่นใจนะครับเราก็ใช้วิธีนี้ หาค่า diameter นะครับเพื่อที่จะรู้ว่าผลเราเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์ สุกเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ นะเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาสอนวิธีการหาค่า diameter นะครับติดตามได้เลยนะครับ
สำหรับอุปกรณ์ที่เราใช้ในวันนี้นะครับเราก็จะมี1ไมโครเวฟนะครับไมโครเวฟเนี่ย ต้องเป็นแบบตั้งกำลังวัตต์ได้และตั้งเวลาได้นะครับ ตัวนี้จะตั้งที่ต่ำสุดที่100วัตต์นะครับ แล้วก็ตั้งเวลาสูงสุดที่35นาทีนะครับ2ก็คือที่ขูดนะครับนี่ที่ขูด นะครับ ทำไมถึงต้องขูดนะครับเดี๋ยวเราจะอธิบายให้นะครับขูดเพื่อที่จะให้เนื้อเนี่ยออกมาเป็นเส้นนะครับแล้วก็ ทำให้เนื้อเนี่ยค่อนข้าง ละเอียดหน่อยนะครับเพื่อที่จะไล่น้ำออกให้ได้เร็วขึ้นนะครับ เขียงนะครับตาชั่งนะครับตาชั่งเราควรใช้แบบดิจิตอลนะครับ ที่มีจุดทศนิยมนะครับเพราะว่าจะค่อนข้างที่จะละเอียดหน่อยนะครับ ปากกากระดาษนะครับมีดนะครับแล้วก็จานนะครับเพื่อที่จะเอามาลองอะโวคาโดสำหรับขูดนะครับแล้วก็กระดาษนะครับอันนี้ผมใช้กระดาษอบนะครับกระดาษอบขนมปังนะครับเพื่อที่จะ ใส่อะโวคาโดแล้วก็อบในไมโครเวฟนะครับเขาก็จะ ค่อนข้างทนความร้อนนะครับ แล้วก็ตัวอะโวคาโดนะครับก็จะมี ผมจะแยกยกตัวอย่างนะครับก็จะมี2สายพันธุ์นะครับนี่ นะครับมีแบบผิวเรียบไม่มีลายขรุขระนะครับกับแบบ มีผิวนะครับมีลายขรุขระที่ผิวนะครับนี่ นะครับ แล้วก็มี1ก็ใช้ประมาณ 1ต้นนะ ถ้าเราเก็บนะครับ1ต้นเราจะใช้ปริมาณเท่าไหร่ก็ได้นะครับ1ต้น 1ต้นเราเก็บมาสัก2ลูก3ลูกก็ได้นะครับถ้าคิดว่าต้นนี้แก่แล้วนะครับเราจะใช้ผลแก่ผลสดเท่านั้นนะครับห้ามใช้ผลที่ สุกแล้วนะครับอันนี้เราจะทดลองในการใช้ผล ที่ยังไม่สุกนะครับคือเก็บมาใหม่ๆเลยนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า มีการทดลองแล้วนะครับการใช้ผลสุกเอาเข้ามาทำเนี่ยมันจะทำให้ค่อนข้างผิดเพี้ยนเยอะนะครับดังนั้นเราใช้ผลดิบที่แก่ใหม่นะครับยังไม่ใช้ผลสุกนะครับ แล้วก็1เราจะใช้สเกลนะครับ500กรัมก็ได้นะครับสมมติว่าเราเก็บทั้งสวนเราใช้สเกล500กรัมก็ได้นะครับ100กรัมก็ได้10กรัมก็ได้นะครับดังนั้น เรามาดูนะครับว่าน้ำหนักแห้ง ทำยังไงบ้างนะครับ อุปกรณ์เราแจ้งไปเมื่อกี้แล้วนะครับก็ไมโครเวฟถ้วยขูดนะครับเขียงนะครับเอาไว้สำหรับหั่น ตาชั่งดิจิตอลนะครับ กระดาษเอาไว้จดนะครับว่าน้ำหนักชั่งเข้าชั่งออกแล้วเดี๋ยวทำเป็นค่าเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวเราจะมาคำนวณให้ดูนะครับแล้วก็จานสำหรับใส่มาเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันได้เลยครับ ทีนี้วิธีทำนะครับเราจะแบ่งอะโวคาโด1ลูกเนี่ยเป็น4ส่วนนะครับ มันจะมีส่วน A B C และ D นะครับ เอาให้ใช้ส่วนที่ตรงกันข้ามกันนะครับเราจะยกตัวอย่างประมาณ2ผลก็ได้นะครับเราใช้ส่วน A นะครับกับส่วน ขอโทษครับ ส่วน A กับส่วน C นะครับซึ่งเขาอยู่ตรงกันข้ามกันนะครับเราจะใช้ตัวอย่างเนี่ย2ผลนะครับ นี่ เราก็หั่นแบ่งครึ่งไปเลยนะครับเราก็จะผ่าจากตรงกลางไปนะครับแล้วก็เอาส่วน A กับ C มาใช้นะครับเดี๋ยวเราจะผ่าให้ดูนะครับว่าเราจะใช้ส่วนไหนบ้างนะครับ ที่ผ่าก็ผ่ากลางแบบนี้ได้เลยนะครับ มาเดี๋ยวเราผ่าแป๊บหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกัน ตอนนี้เราผ่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เราจะใช้ด้าน A กับด้าน C นะครับ นี่จะมีด้าน A กับด้าน C นะครับที่ตรงกันข้ามกันนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเอาเมล็ดออกนะครับ เอาเยื่อหุ้มเมล็ดออกด้วยนะครับ นี่นะครับ นี่ นะครับเอาเยื่อหุ้มเมล็ดออกนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะปลอกเปลือกนะครับพอปลอกเปลือกเสร็จเดี๋ยวเราจะเริ่มขูดกันนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูวิธีกันนะครับ ตอนนี้เราปลอกเปลือกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะได้เนื้อมาอย่างนี้นะครับ นี่ นะครับแต่ตรงนี้จะต้องเป็นเนื้อที่ยังไม่สุกนะครับแล้วเราก็จะนำมาขูดนะครับ ขูดพยายามให้ได้เนื้อตรงส่วนกลางให้ได้มากที่สุดนะครับ เพราะว่าเนื้อตรงนี้จะค่อนข้าง ชัวร์ที่สุดนะครับนี่แล้วก็ขูดเหมือนมะละกอเลยนะครับนี่ลักษณะของเนื้อที่ขูดนะครับก็จะได้มาเป็นเนื้อบางๆแบบนี้นะครับ จากนั้นขูดเลยครับ ขูดด้านขวางเยอะๆนะครับเพราะว่า มันจะได้หน้าสัมผัสที่ค่อนข้างชัวร์ที่สุดนะครับ มา นะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปนะครับ ตอนนี้เราขูดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะได้เนื้อประมาณนี้นะครับสังเกตการจับสัมผัสเนื้อนะครับก็จะยังรู้สึกว่า มีความชื้นของน้ำนะครับยังมีความชื้นอยู่เดี๋ยวเราจะชั่งน้ำหนักนะครับแล้วนำไปอบในไมโครเวฟให้เนื้อเขาแห้งนะครับค่อยๆไล่ความชื้นออกนะครับ ตอนนี้เราจะใช้กระดาษอบขนมปังนะครับซึ่งค่อนข้างทนความร้อนนะครับแล้วเราก็ เอามาชั่งน้ำหนักนะครับกระดาษแทบจะไม่มีน้ำหนักเลยนะครับ หรือเราจะแทรไว้ก็ได้นะครับ แล้วเราก็เอาอะโวคาโดนะครับวางบนกระดาษนะครับ เราใช้น้ำหนักทั้งหมดนะครับ10 กรัม10 กรัมเป๊ะเลยนะครับนี่พยายามใช้ตาชั่งที่เป็นดิจิตอลนะครับเพราะแล้วก็ยี่ห้อค่อนข้างดีนิดนึงนะครับเพราะว่าจะได้ให้ค่าที่ค่อนข้างเสถียรนะครับจากนั้นเราจะนำไปอบในไมโครเวฟนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูกรรมวิธีในการอบไมโครเวฟนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาเปิดไมโครเวฟนะครับ เราก็จะมีตัวอย่างอยู่2ชุดนะครับ แล้วเราก็ใส่เข้าไปนะครับในไมโครเวฟนะครับ เราจะใช้อุณหภูมิ ต่ำที่สุดนะครับ นี่ที่100 วัตต์นะครับแล้วก็ระยะเวลานานที่สุดนะครับเราจะตั้งไว้ที่35 นาทีนะครับในแต่ละ เครื่องก็ให้ความร้อนแตกต่างกันนะครับดังนั้นดูให้ดีด้วยนะครับอย่าใช้ความร้อนสูงก็คือกำลังวัตต์ที่สูงนะครับเพราะว่า เนื้อจะไหม้ก่อนที่จะแห้งนะครับ ดังนั้นต้องมาคอยหมั่นดูด้วยนะครับ เดี๋ยวครบ35 นาที เราจะมาเปิดดูกันอีกทีนะครับว่าเนื้อแห้งไหมถ้าไม่แห้งเราก็อบต่อนะครับหรือเพิ่มกำลังวัตต์ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับแต่อย่าให้เกิน200 วัตต์นะครับเต็มที่เลยนะครับแต่ว่าเครื่องในแต่ละเครื่องเนี่ยให้กำลังความร้อน ที่ค่อนข้างแตกต่างกันนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเนื้อแห้งเป็นยังไงนะครับ ทำไมถึงต้องใช้ไมโครเวฟนะครับ ใช้เตาอบได้ไหมถามว่าได้ไหมได้นะครับแต่ว่าการไล่น้ำเนี่ยมันอาจจะออกเร็วเกินไปนะครับทำให้เนื้อแห้งหรือกรอบไปก่อนเลยนะครับดังนั้นต้องระวังให้ดีนะครับแต่ถ้าใช้ไมโครเวฟเนี่ยการสั่นสะเทือนในเนื้อของ อะโวคาโดครับมันจะไล่น้ำได้ค่อนข้าง ลงไปในลึกถึงกลางเนื้อมากกว่านะครับก็เลยแนะนำให้ใช้ไมโครเวฟ ป่ะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า ผลแห้งเป็นยังไง ตอนนี้เราเอาอะโวคาโดออกมานะครับจากการอบนะครับสังเกตลักษณะเนื้อนะครับเราต้องบีบไปแล้วไม่มีนิ่มนะครับนี่จะแห้งนะครับฟังเสียงก็จะรู้นะครับ นี่อย่างนี้ถือว่าแห้งมากเลยนะครับ แต่ต้องไม่แห้งจนไหม้นะครับระวังเรื่องการไหม้นะครับความร้อนต่ำนะครับ ที่ระยะเวลาที่นานนะครับนี่เขาก็จะออกมาแห้งเลยนะครับมาแล้วเดี๋ยวเรามาชั่งน้ำหนักกันนะครับเปิดเครื่องชั่งครับ น้ำหนักที่ชั่งได้นะครับอยู่ที่ 2.6 กรัมนะครับจาก 10 กรัมนะครับเหลือ 2.6 กรัมนะครับ มา เดี๋ยวเราจะมาคำนวณกันนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าความแห้งอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์ ทีนี้เราจะมาคำนวณหาค่า diameter นะครับคือค่าเปอร์เซ็นต์สุกนะครับ ผลชั่งเข้าอยู่ที่ 10 กรัมใช่ไหมครับ เนื้อชั่งเข้าอยู่ที่ 10 กรัมเนื้อแห้งอยู่ที่ 2.6 กรัมนะครับเอา2ลบเอา10ลบ 2.6 นะครับเท่ากับ 7.4 นะครับเอา 7.4 นะครับ 7.4 คูหาร 10 นะครับหาร 10 แล้วก็คูณด้วย 100 นะครับ เท่ากับ 74 นะครับเท่ากับว่า เนื้อ ผลเนี่ยได้ 74% นะครับเอา 100% นะครับลบ 74 อีกทีหนึ่งนะครับ100ลบ 74 เท่ากับ 26 ดังนั้นค่าผลแห้งก็จะได้อยู่ที่ 26% นะครับ ทีนี้เนี่ยเราก็จะมาเอาตัวอย่างนี้นะครับค่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเอามาเทียบกับผลของเราแล้วทิ้งไว้ให้สุกดูนะครับว่า อายุการเก็บเกี่ยวเนี่ยเราเก็บเกี่ยวมาวันที่สมมุติว่าวันนี้วันที่1นะครับ เขาจะสุกอีกทีวันที่เท่าไหร่นะครับสมมติว่าสุกวันที่3หรือ4นะครับเราต้องมาคำนวณในเรื่องของค่า shelf life ด้วยนะครับว่า เขาจะกี่วันสุกนะครับเช่นอยากให้นานกว่านี้นะครับเราก็ต้องหาผลที่ เปอร์เซ็นต์เนี่ย น้อยกว่า 26% นะครับแต่ต้องการให้สุกเร็วเราก็มาดูผลที่ เปอร์เซ็นต์สูงสุกเปอร์เซ็นต์สูงกว่า 26% นะครับยิ่งเปอร์เซ็นต์สูงก็จะ ยิ่ง สุกได้เร็วนะครับ เอาง่ายๆเลยนะครับ แต่ค่ากลางเนี่ยเราต้องคำนวณไว้นะครับหรือบันทึกไว้นะครับว่าไอตัวเนี้ย นะครับตัวผลเนี้ย เดี๋ยวเราก็เอามาเป็นตัวอย่างว่า ใช้เวลาในกี่วันสุกเราก็จะวางในห้องอุณหภูมิห้องนะครับปกติเลยแล้วมาดูว่าใน 26% เนี่ย ผลเนี่ยสุกมากน้อยแค่ไหนทานอร่อยไหมอย่างเงี้ยนะครับแล้วเราก็จะ ทยอยเก็บค่าไปเรื่อยๆนะครับว่าสวนเราเนี่ย มีสายพันธุ์พื้นเมืองสายพันธุ์เนี้ย แล้วเขาจะ สุกมากน้อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวจะทำเป็นตารางไว้ให้นะครับอันนี้เราทำเป็นกลุ่มพื้นเมืองเปลือกบางนะครับในพื้นที่สูงระดับ 1,000 เมตรจากระดับน้ำทะเล นะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดติดตาม Channel ด้วยนะครับถ้ามีอะไรใหม่ๆเนี่ยเราจะเข้ามานำเสนอให้นะครับหรือใครมีอะไรสงสัยนะครับเราก็ถามเข้ามาได้เลยนะครับเรามีนักวิชาการนะครับ คนที่ทำงานวิจัยด้านนี้โดยตรงนะครับเข้ามาตอบคำถามให้นะครับหรือไม่เข้าใจตรงไหนยังไงก็โทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ 0871577899 น้องตัวนะครับ สำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ